สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงอีกหนึ่งเคล็ดลับ ในการทำสมุนไพร ดองดูทุ่งเอ้ยขออภัยครับสมุนไพรดูทุ่ง หมักน้ำมันนะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรเข้มข้นแล้วก็ สมุนไพรดูทุ่งหมักน้ำมันผสมกวาวเครือแดงสูตรที่สามนะครับของจักริดซึ่งเป็นตำรับการทานะครับสองสูตรนี้ใช้ทาวันละครั้งก่อนนอนไม่ต้องล้างออก เพิ่มขนาดได้จริงนะครับ เห็นผลจริงชัดเจนมากนะครับ แต่ว่า หนึ่งถึงสาม วันแรกจะต้องทำตามคู่มือที่จักริดแนบไปข้างขวดนะครับ ก็คืออย่าทำตามใจตัวเอง พอวันที่สี่ที่ห้าเราค่อยๆปรับเพิ่มตามใจตัวเองนะครับ จะได้ผลดีมากนะครับ อันนี้ที่พูดนี่ก็คือจากประสบการณ์รวมๆที่ทำมาหลายปีนะครับ ก็ แนะนำรวมๆก็คือบางคนอาจจะไม่เป็นแบบที่ผมพูด แต่บางคนอาจจะเป็นก็คือเราขอแค่ว่าสามวันแรกให้ทำตามผมหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราค่อยลุย นี่คือเคล็ดลับนะครับ สังเกตนะครับ จะมีเงาเห็นไหมครับ ก็คือถ้าเป็นสูตรทาของจักริดนะครับ จะต้องเอามาตากแดดนะครับ ทุกท่าน ตากแดด แดดจะต้องเป็นแดดมีเงานะครับ แดดมีเงาก็คือแดดเช้าๆอุ่นๆนะครับ ไม่ใช่แดดร้อนจัดนะครับ ถ้าตากแดดร้อนจัดก็สรรพคุณก็ จะลดลงไปเยอะนะครับ ถ้าเป็นสูตรทาเนี่ย ก็เอามาตากแดดแบบนี้นะครับ ตากไม่นานนะครับ ถ้าใครอยากรู้ว่าตากนานเท่าไหร่ต้องมาเรียนนะครับ <laughs> รับลูกศิษย์อยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นสูตรนวดสูตรหุงอะไรต่างๆ เราไม่ต้องมาตากแดดนะครับ เพราะว่าเราใช้ความร้อนเข้าไป ทำหน้าที่แล้วนะครับ ก็คือดูทุ่งถ้าเขาเจอความร้อนนะครับ สรรพคุณแล้วก็ประสิทธิภาพเขาก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนนะครับ จากที่เดิมๆเนี่ยเรากินโดยที่ยังไม่โดนความร้อนก็คือยังไม่ทำให้สุกเนี่ย มันจะมีฤทธิ์ในการระบายใช้ขับประดงนะครับ ขับเหงื่อขับเกาขับถ่ายนะครับ ใช้ขับพิษก็ได้นะครับ มันทำให้อาเจียน แต่ต้องกินให้ถูกให้เป็นนะครับ แต่พอเราเอาไปต้มเอาไปตากแดดให้แห้งแล้วเอามาต้มให้มันสุก มันจะมีฤทธิ์ในการบำบัดเกากระจายเลือดลมนะครับ ช่วยให้บำรุงต่อมลูกหมาก ช่วยให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ช่วยให้น้องชายเราใหญ่นะครับ ประมาณนี้ สูตรนี้ก็ทำมาจากดูทุ่งหัวสดนะครับ เราก็เอามา นี่เบอร์โทรจักริดนะครับ เราก็เอามาตั้งตาก แดดมีเงานะครับ นิดนึงนะครับ ไว้แล้วก็ เมื่อได้ตำรับได้ ครบกระบวนการแล้วก็ พร้อมที่จะส่งไปให้ลูกค้าที่ใช้สนใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรสามนะครับ ดูทุ่งหมักน้ำมันผสมกวาวเกลือแดงตำรับของจักริดนะครับ ผมนี่ทำเหมือนกันนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสามทำเหมือนกันทุกอย่างนะครับ สูตรหนึ่งกับสูตรสามการใช้งานก็ใช้เหมือนกัน แต่ว่า ต่างกันแค่น้ำมันที่เอามาใช้นะครับ สูตรหนึ่งเป็นน้ำมันของจักริดนะครับ สูตรสามเป็นน้ำมันกวาวเครือแดงนะครับ ต่างกันแค่นั้นนะครับสองท่อนนี้ก็วางไว้ให้ดูเฉยๆว่า <laughs> ดูทุ่งมันเป็นแบบนี้ครับ นะครับนี่ดูทุ่งเป็นแบบนี้ นะครับ ก็จะค่อยๆทยอยลงให้ดูนะครับ องค์ความรู้ต่างๆที่พอมีนะครับ เรื่องของการรักษาการใช้งานการทา สูตรนี้ถ้าถ้าเราจะเอาไปทาฝ้านะครับ เราต้องใช้แดดที่แรงกว่านี้แล้วก็นานกว่านี้นะครับ นะครับ จะได้ผลดีมาก แต่ถ้าเราไปหุงไปเคี่ยวเลย ฤทธิ์เขาก็จะหายไปบางคนทาฝ้าก็ว่าไม่ได้ผลนะครับ ก็จะมีเคล็ดลับมีเทคนิคของมันนะครับผม แต่ว่าถ้าตำรับที่จักริดทำเนี่ยเอาไปทาฝ้าก็ได้ แต่ว่าจะต้องทาบางๆนะครับ ทาพอกไว้ก่อนล้างหน้าตอนเย็นประมาณห้านาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ล้างแล้วก็ทาครีมแล้วก็นอนนะครับ แต่ทาน้องชายจักริดก็มีคู่มือแนบไป นะครับ แต่ถ้าจะทำให้มันทาฝ้าโดยตรงเนี่ย จะต้องมีสมุนไพรผสมอีก สองสาม อย่าง เช่นพวกธนาคา นะครับ แล้วก็พวกสมุนไพรที่เข้าตำรับของเขานะครับ แล้วก็มาโดนแดดแบบเนี้ย นานพอสมควรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับผม จักริดสวัสดีครับ